วันนี้เรามาคุยกันเรื่องตรวจคัดกรองเบาหวานขณะตั้งครรภ์กันค่ะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ ปกติก็จะมีเกณฑ์วัดความเสี่ยงนะคะ ซึ่งแต่ละโรงพยาบาลก็อาจจะมีวิธีที่แตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ โดยทั่วไปถ้าคุณแม่มีความเสี่ยงที่จะเป็นเบาหวานนะคะ ก็จะได้รับการตรวจด้วยการเจาะเลือดจากการฝากครรภ์ครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็จะซ้ำอีกครั้งตอนสัปดาห์ที่ 24-28 นะคะ และถ้าเกิดคุณแม่ไม่เสี่ยงมากเนี่ย ก็จะไปตรวจทีเดียวเลยค่ะ ตอนสัปดาห์ที่ 24-28 ต่อไปเราไปดูปัจจัยนะคะที่มีความเสี่ยงให้เกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์กันค่ะ ข้อแรกเลยก็คือคุณแม่มีอายุมากขณะตั้งครรภ์นะคะ บางที่ก็จะนับตั้งแต่อายุ 30 ปีขึ้นไปค่ะ นอกจากนี้ก็จะมีเรื่องน้ำหนักตัวเกินตั้งแต่ก่อนตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็มีประวัติเบาหวานของคนในครอบครัว รวมถึงหากใครเคยตั้งครรภ์มาแล้วในครรภ์แรกนะคะ และมีประวัติเป็นเบาหวานก็จะเป็นกลุ่มเสี่ยงค่ะ และหากเคยคลอดลูกมาแล้ว แล้วทารกตัวใหญ่เกินเกณฑ์ อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่เกิดภาวะเบาหวานขณะตั้งครรภ์ได้ค่ะ หรือจะเป็นคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แฝดหรือบางท่านนะคะ อาจจะมีการตรวจพบน้ำตาลไหลออกมาพร้อมกับปัสสาวะค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นนะคะ ซึ่งถ้าหากคุณแม่เป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์แล้วเนี่ย คุณหมอเขาก็จะมีการควบคุมโภชนาการให้คุณแม่ค่ะ และอาจจะมีการตรวจติดตามระดับน้ำตาลในเลือดของคุณแม่ด้วยค่ะ ถ้าคุณแม่เป็นกังวล แนะนำให้ไปบอกคุณหมอเลยนะคะ ว่าเราควรตรวจคัดกรองการเป็นเบาหวานขณะตั้งครรภ์หรือเปล่า ขอให้ครรภ์สุขภาพแข็งแรงคลอดง่ายๆเลยนะคะ
อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปความรู้ดีๆจาก Konthong Channel หรือกดติดตามเรื่องราวดีๆจากเพจทีมคนท้องกันนะคะ